สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Eตุ๊ดจะพาไปเซ็นทรัลค่ะ เซ็นทรัลอยุธยาเปิดใหม่นะคะ วันนี้น้องขนมจะพาไปเที่ยวเซ็นทรัลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอไปดูกันว่าวันนี้จะมีสมาชิกคนไหนไปกับเราบ้าง ตอนนี้เราอยู่หน้าเซ็นทรัลแล้วนะคะ แต่รถติดเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญวันนี้ของเรามาถึงหรือยังนะคะ อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามเองค่ะ แต่ยังไปไม่ได้ รถติดหนักมาก จะมีที่จอดไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอป้าบอลลี่อยู่นะคะป้าบอลลี่มาหรือยัง อุ้ยนี่ไงป้าบอลมาแล้วป้าบอล ค่ะป้าบอลนี่ค่ะป้าบอลลี่นะคะโอ้โหพี่บอลมองไม่เห็นหน้าเลย
เห็นอยู่วันนี้เราก็ไปเดินไปไหนกันดี
วันนี้เราจะไปเดินรอบเซ็นทรัลเลยค่ะ
ได้ปะเริ่มเลยเริ่มเลยไป
อ้าวดูซีดูแต่งตัวดูป้าบอลแต่งตัวแซบแซบยั่วยั่ว เอาซีดู ดูนะคะ วันนี้เรามีคนนำนะคะ เป็นป้าบอลลี่ค่ะ เดินนำค่ะแต่งตัวเป็นไงล่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปหน้าเซ็นทรัลนะคะ
Should be. None of them never really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, you're not true love. Don't stay made. That was a moment of dance.
ไปไหนกันต่อคะ
ก็ไปกินอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ซูชิอาชิระห้า ก็กินไปเลยสิคะ
ก็กินไปซื้อหา คำละ5หรอ
คำละห้า
5คำละ5นะคะ
ไม่ใช่50
5 บาทนะคะไม่ใช่5,000
ไม่ใช่5,000